โอ้โหเสียต้อม เล่นท่ายากละยกเลย พอแล้วพอแล้วไม่ไหลแล้ว ตกถนนครับ ขึ้น เสียต้อมเล่นท่ายากครับ ตกถนนครับ บ้านตูมใหญ่ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ทางพี่ พี่สเตย์อยู่พี่ นี่ ขึ้นเยอะดอก มาเลยครับมาเลย การจราจรค่อนข้างติดขัด <laughs> เมกาแดงเสียอันครับเตรียมตัวลากขึ้น แต่จะขึ้นหรือเปล่า รอลุ้นครับ ไหลลงไปเลยบ่เสียต้อม งานนี้ก็มีขาสั่นบ้างแหละครับ เกี่ยวเชือกครับ มา เอา โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สุดยอด ถอยหลังเนี่ยเอาเดินหน้ามา ปลอดภัยครับ ปลอดภัย ไปอันไป ที่เทของทีมงาน ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ โอ้ดีเดเลือดร้อนครับฟ้าบันดาลเนี่ย ก็ ถึงกับสุดแล้วครับ ขาสั่นเลยล่ะการนี้เสียต้อม มาอีก พอ เดี๋ยวจะลงรอบสอง <laughs> เบรก <laughs> อุบัติเหตุเล็กน้อยครับ ได้แค่เสียว ปลอดภัยครับเหตุการณ์นี้ ก็มีถ้อยเสียนะครับบุบเล็กน้อยครับเท่าที่ดูจากด้วยตาเปล่า ถอยเทนะครับเสียอัน นี่ครับเทลักษณะนี้เลยครับ ลักษณะเท ยืนบนถนนลาดยางนะครับ นี่เสียต้อมนี่ลงตรงนี้ เบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่เรียบร้อยเลย อ้าวเสียแบ็ค พอเบรกโอ้ย <laughs> เนี่ยจะลงอีกแล้วเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ หวาดเสียวครับ เรียบร้อยครับ เอาโยกน้อย ลื่นครับ สบาย โอ้หวัดเสียวหวัดเสียว เล่นเสียวจริงๆทีมงาน ไปแล้ว สั้นๆครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ